จำกันได้ไหมครับ วันที่เราต้องรีบไปธนาคารแต่เช้าเพื่อจองคิว การต่อแถวเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ที่วัดกันด้วยความอดทน และการมาก่อนได้ก่อนจริง ๆ
และแล้วเทคโนโลยีแรกก็เข้ามาปฏิวัติการรอคอย บัตรคิวใบเล็กๆ ที่ทำให้เรานั่งรอได้สบายขึ้น ไม่ต้องยืนจนเมื่อยอีกต่อไป เสียงสวรรค์ที่ทุกคนรอคอย แต่ถึงจะมีบัตรคิว เราก็ยังต้องนั่งเฝ้าหน้าจอ กลัวพลาดคิวของตัวเองอยู่ดี
จากปุ่มกดสู่หน้าจอสัมผัส ระบบคิวเริ่มฉลาดขึ้น เราสามารถเลือกบริการที่ต้องการได้ทำให้การจัดการคิวมีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงพยาบาล ธนาคาร ศูนย์บริการมือถือ ทุกอย่างเริ่มเป็นระบบมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมคือ เรายังต้องไปที่นั่น เพื่อกดบัตรคิวอยู่
จะดีกว่าไหม ถ้าการรอคิวเข้าใจลูกค้าทุกคน วันนี้สิ่งนั้นเป็นจริงแล้ว ขอแนะนำ QNATURAL ระบบคิวที่คิดมาเพื่อคุณ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ที่ไม่สะดวกใช้แอปพลิเคชัน QNATURAL มอบประสบการณ์ออฟไลน์ที่ใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัส
และสำหรับคนยุคใหม่ที่ทุกนาทีมีค่า คุณสามารถกดจองคิวจากที่ไหนก็ได้ผ่านแอปพลิเคชัน และใช้ชีวิตของคุณต่อได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลารอ
และนี่คือหัวใจสำคัญ QNATURAL คือระบบเดียวที่เชื่อมต่อทุกการรอคอย ไม่ว่าลูกค้าของคุณจะมาจากช่องทางไหน ทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างราบรื่นและเป็นระบบ
และนี่ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วในวันนี้ ณสถานที่บริการชั้นนำหลายแห่งที่มอบความไว้วางใจให้ QNATURAL เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการบริการ เราได้เปลี่ยนบรรยากาศที่เคยแออัดและวุ่นวาย ให้กลายเป็นการรอคอยอย่างผ่อนคลาย และมีประสิทธิภาพ
ที่สถานที่แห่งนี้ เราได้ติดตั้งระบบคิวอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มความสะดวกทั้งผู้ใช้บริการและเจ้าหน้าที่ ผู้ใช้เพียงแค่เดินมากดคิวที่ตู้ kiosk แล้วรับสลิปคิว บนสลิปจะมี QR code สำหรับติดตามสถานะคิวแบบเรียลไทม์หมดปัญหาต้องนั่งรออยู่หน้างาน ผู้ใช้สามารถทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้ทันที ส่วนฝั่งผู้ประกอบการ ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังผ่านระบบคลาวด์พร้อมควบคุมการเรียกคิว ผ่านหน้าจอ controller ได้ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ
ในฐานะผู้ประกอบการ ความพึงพอใจของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุด QNATURAL ไม่ใช่แค่ระบบจัดการคิว แต่คือเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ลดความแออัด และมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับลูกค้าของคุณ เปลี่ยนการรอคอยที่แสนน่าเบื่อ ให้เป็นความประทับใจที่เหนือกว่า ด้วย QNATURAL วันนี้ ติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษา